ไอเอิญ ไม่เห็นอะไรเลย ถ่ายคลิป
แดงมาก
มึงดูหน้า
ดูมันแดง
กับ Cat Expo ก็ขอให้เต็มที่กับวันนี้กันนะคะ
เอาละครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับส่งเสียงดังๆให้
คนเยอะมาก
จะมาแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
spoil ชุดยัง
ตื่นเต้นอย่าอย่าดูจะ spoil
อยากรู้ไงว่าแบบ ชุดสไตลิสต์จะดีไหม ต้องกี่อย่างสุดหล่อมาได้ยังคะสุดหล่อ
สุดหล่อทั้งหลาย
ไหนรักใหม่รักอีก
นี่จะบอกว่า นี่จะบอกว่า เราเตรียมความพิเศษมาแล้วตั้งสองเพลง รักเธอ Only You กับ รักเธอวันเดียว
รักกันวันเดียว one day
เป็นการ example ว่าสิ่งที่ผิดเป็นยังไง
มึงอยากกินน้ำมึงอยากกินน้ำ ไม่ไหวแล้ว อันนี้เพลงใหม่ใช่ไหม อ๋อ
เป็นไงครับทุกคน ชอบเพลงใหม่กันหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมไปช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับผม
เพลงนี้เหมาะกับงานนี้มากเลยนะครับ เพราะว่า คิดว่า
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร แต่เธอจะมาจากใจของเธอ จะมองดูมันแล้วภาพมันเบลอ ฉันพูดแทนได้ไหม จะคงจะเริ่มมา ฉันคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
ไม่ต้องกลัวฉันกับใคร ไม่ใคร ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
ใจ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้นอยากจะถามให้ใครมากกว่าฉันรักกันเลยฉันคงไม่แพ้
ช่วยกันร้องหน่อยเร็ว
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะถามให้ใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ มาได้สักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ จะลองคิด วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน อยากจะร้องและร้องให้หมดใจนะ ช้าลงหน่อย
เออ มันอึดอัดไงไม่เคยได้มาภาคนี้สักทีเราอยากพูดบ้าง
มือนี่
มันนี่เป็นจังไหนกันบ้างคะพี่สู
สวัสดี
คนปันไหนคนปันไหนคือบอกใจคนไหน เป็นยังไงคะวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมาก
ม่วนป่ะจ๊ะ
ม่วน
ม่วนอีหลีป่ะจ๊ะ
ม่วนอีหลี
ปฏิโทอีหลีจ้ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาเจอกันเยอะขนาดนี้ก็ตกใจจริงๆนะที่แบบเห็นคนเนาะวันนี้วันนี้คนเยอะมากๆ ใช่แล้วก็
Forever forever ยังไม่ว่าโอเคนะด้วยกันนะเอเคนะ